รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Quick Policy โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนประเภทประจำ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รับเด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภทเข้าเรียน จัดตั้งในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช ทรงครองราชย์เป็นปีที่ ห้าสิบ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด คน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ นโยบายข้อที่ หนึ่ง พระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันกษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยร่วมมือกับตำรวจสันติบาล จัดกิจกรรมในการเสริมสร้างสถาบันของชาติทั้งสามสถาบัน จัดตั้งชมรม ชุมนุม เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักในการที่จะรวมกลุ่มทำในสิ่งที่ดี เช่น กิจกรรม To be Number One ชุมนุมจิตอาสา ยี่สิบแปด จัดกิจกรรมฝึกฝนอาชีพ ให้กับผู้เรียนในรูปแบบของกิจกรรม สอร หารายได้ระหว่างเรียน จัดทำฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมด้านอาชีพ อาทิเช่น การนวดแผนไทย การเลี้ยงไส้เดือน การทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ นโยบายข้อที่สอง ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา บรรจุให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง จัดกิจกรรม งาน โครงการที่ส่งเสริมการเป็นพลเมือง การมีคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมต้นกล้าคุณธรรม พลังแผ่นดิน ร่วมกับอำเภอคำเขื่อนแก้ว จัดให้ผู้เรียนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมทุกคน จัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่สิบ จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี และพัฒนาครูเพื่อให้สามารถจัดการเรียนรู้ในด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม เพื่อสอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน นโยบายข้อที่สาม การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย ในการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เด็กได้แสดงออกลดบทบาทของครู เป็นเพียงผู้คอยแนะนำ ส่งเสริมให้ครูใช้คำถาม ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะการคิด รวมทั้งได้จัดกิจกรรม โครงการที่ส่งเสริมประชาธิปไตย ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น โครงการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งประธานหอ การเลือกหัวหน้าห้อง การเลือกประธานชมรม ชุมนุมต่างๆ นโยบายข้อที่ห้า Active Learning จากปัญหาที่ผู้เรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ การลงมือปฏิบัติ ไม่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหา โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อให้เกิดกระบวนการ Active Learning ในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการของการนิเทศ การจัดการเรียนรู้แบบ Coaching และกระบวนการของ พี แอล ซี มาขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับรางวัลด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษายอดเยี่ยม การส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ในสถานศึกษาประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ราชประชานุเคราะห์ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก Awards รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศ นโยบายข้อที่หก พาน้องกลับมาเรียน จากสภาพการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำให้มีนักเรียนส่วนหนึ่งที่หลุดไปจากระบบการศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบ ทำให้เกิดโครงการพาน้องกลับมาเรียนขึ้น ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนมีนักเรียนที่หายจากระบบ การจัดการศึกษาจำนวน สาม คน เป็นการศึกษาภาคบังคับจำนวน หนึ่ง คน และเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันได้ส่งต่อนักเรียนทั้ง สาม คนเข้าสู่ระบบการศึกษานอกโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย นโยบายข้อที่ เจ็ด โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีข้าราชการครู มีบุคลากรทางการศึกษาครบชั้น มีบุคลากรเพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีวัสดุอุปกรณ์ สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสามารถดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้นทั้งในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา การพัฒนาหลักสูตร พัฒนาครู รวมทั้งการพัฒนาระบบการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ เกิดนวัตกรรมในการนิเทศ นวัตกรรม เอส แอนด์ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นโยบายข้อที่ แปด Learning Loss โรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน โดยใช้เครื่องมือการประเมินการอ่าน การเขียน การคำนวณ โดยครูการศึกษาพิเศษ จัดระดับของการถดถอยทางการเรียนรู้ออกเป็น สาม กลุ่ม จัดกิจกรรมสอนเสริมโดยครูการศึกษาพิเศษ และวัดพัฒนาการในวงรอบที่ หนึ่ง ในภาคเรียนที่ สอง จะดำเนินการพัฒนาผู้เรียนในวงรอบที่ สอง และประเมินผลเมื่อสิ้นสุด และนอกจากนี้สำหรับนักเรียนปกติ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้เรียน และจัดกิจกรรมบันทึกการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรักในการอ่าน ลดภาวะการถดถอยในการเรียนรู้ นโยบายข้อที่ เก้า อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา สพฐ.มีนโยบายในการสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ให้เป็นไปด้วยความสมัครใจนั้น ทำให้มีนักเรียนบางส่วนไม่เข้ารับการประเมินดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนขาดข้อมูลสารสนเทศ ในการนำไปพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนจึงมีนโยบายเชิญชวนให้นักเรียนทุกคน ในระดับชั้น ป หนึ่ง ป สาม ป หก ม สาม และ ม หก เข้ารับการทดสอบในระดับชาติ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นักเรียนทุกคนจะเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ทำให้โรงเรียนมีข้อมูลในการนำมาพัฒนา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นโยบายข้อที่ สิบ ความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามคู่มือการดำเนินงานของสพฐ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ในสถานศึกษา จัดทำกิจกรรมงานโครงการที่ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ให้กับผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา อาทิเช่น การจัดทำและฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุในกรณีการเกิดเหตุไฟไหม้ การคัดกรองครู บุคลากร และนักเรียนในความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้า การส่งต่อผู้เรียนเมื่อเจ็บป่วย การจัดตั้งศูนย์บัญชาการ และแผนเผชิญเหตุกรณีที่มีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า การเฝ้าระวังในด้านของสิ่งเสพติด ปัญหาพฤติกรรม โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างชุมชน สถานีตำรวจ และปกครองอำเภอ